ผมว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อนๆน่าจะได้เห็นข่าวใหญ่นะครับกับการที่ Triple H เลิกจากการปล้ำคลิปนี้ครับทางช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวของ Triple H มาเล่าให้ฟังว่าเขาเฉียดตายมากแค่ไหนปัญหาสุขภาพของเขามันหนักหนามากแค่ไหนรวมถึงอนาคตของ Triple H จะเป็นอย่างไรคลิปนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับกลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องราวของ Triple H นะครับที่ล่าสุดออกมาประกาศเลิกจากการปล้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยถามว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ต้องบอกไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ปีที่แล้วนะฮะปี 2021 ที่ Triple H มีปัญหาเรื่องของหัวใจอะไรอย่างนี้ซึ่งตั้งแต่นั้นมาเนี่ย Triple H ไม่ค่อยที่จะให้สัมภาษณ์นะครับแบบชัดเจนเลยจนกระทั่งมีข่าวมาตุ้มนะเมื่อคืนที่ผ่านมาเอาจริงเนี่ยที่เห็นเป็นที่แรกก็คือจาก WWE นะที่มีการอัปเดตออกมานะครับซึ่งก็มีการบอกว่า Triple H เนี่ยประกาศ retire แล้วจากการปล้ำนะ In Ring Competition เนี่ยนะฮะจากการ interview ล่าสุดกับ Stephen A. Smith ทาง ESPN นะครับทีนี้อันนี้มันก็เป็นแค่ข้อมูลเล็กน้อยที่บอกแค่ว่าฝั่งของ Triple H เนี่ยนะครับ retire แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ในรายละเอียดเนี่ยในรายการตรงนั้นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะฮะมันก็มีเหมือนกันว่า Triple H ยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าฝั่งของ Triple H เนี่ยนะครับตั้งแต่มีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นบ้างบอกว่าเฉียดตายบ้างบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าในรายละเอียดนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งในรายการของคุณ Stephen A. Smith เนี่ยนะฮะรายการ Stephen A. World ทางช่อง ESPN ทาง YouTube เนี่ย Triple H ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะแล้วก็ลง detail ด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับนะซึ่งผมก็พยายามเรียกว่าลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะจากบทสัมภาษณ์ที่เขามีการพูดถึงกันนะครับโดย Triple H เนี่ยย้อนกลับไปครับ6เดือนที่แล้วเนี่ยมีการทำงานที่หนักหน่วงมากๆครับแถวๆช่วง Summer Slam 12 วันติดๆครับมีทั้งอีเวนต์ Summer Slam เองบินไปนู่นนี่นั่นมีการคัดตัว Try out นักมวยปล้ำหน้าใหม่เข้ามานะครับโอ้โหเรียกว่างานเนี่ยมันหนักมากๆในช่วงนั้นนะครับและเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาในตัวบางอย่างรู้สึกแหละว่าตัวเองไม่ค่อยสบายนะซึ่งก็คิดตอนแรกว่าเป็นโควิดหรือเปล่าซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเคยติดโควิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะแล้วก็ฉีดวัคซีนไปแล้วด้วย2เข็มนะครับจนกระทั่งมาสังเกตตัวเองว่ารู้ตัวเองว่าหายใจถี่ขึ้น หายใจถี่กว่าปกติรู้สึกเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสรุปว่ามันไม่ใช่โควิดนะพอตรวจไปแล้วเนี่ยมันเป็นโรคปอดบวมจากไวรัสนะครับ ซึ่งก็กลับมารักษาตัวที่บ้านแต่ว่ากลายเป็นว่าการที่กลับมารักษาตัวที่บ้านเนี่ยมาอาการมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับ มีการไอเป็นเลือดสเตฟานีก็เห็นเหมือนกัน กับเหตุการณ์ที่ Triple H เจอ นะจนกระทั่งมาตรวจเพิ่มเติม มันมีสาเหตุจากไอปอดบวมจากไวรัสนั่นแหละนะไอโรคนั้นนั่นแหละมันส่งผลต่อเนื่องกลายเป็นว่าข้างในปอดข้างในหัวใจเนี่ยมันมีของเหลวบางอย่างอยู่ข้างใน เลยให้แพทย์ไปตรวจเพิ่มเติมนะฮะซึ่งแพทย์ก็ให้ตรวจแบบ EKG กับ Echo นะซึ่งผมก็ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะซึ่งเอาไปแปลก็จะรู้ว่ามันคือ EKG เนี่ยคือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจความผิดปกติว่า มันเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่อาจจะเป็นโรคไปแล้วหรืออาจจะมีอาการสุ่มเสี่ยง ก็ไปตรวจตรงนี้ นะครับส่วน Echo เนี่ยคือการตรวจด้วยคลื่นความถี่เพื่อหาความเสี่ยงของโรคหัวใจ นะครับ นี่คือ2อันที่ Triple H ได้ทำการตรวจ นะฮะซึ่งเขาก็ได้อธิบายว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะมนุษย์ปกติเราเนี่ยนะอัตราการบีบเต้นของหัวใจเนี่ยก็คือ 55-60% แต่ตัว Triple H ตอนนั้นเนี่ยก็คือ 30% เรียกได้ว่าน้อยกว่าคนปกติเยอะ นะครับ แล้วเขาก็ได้ทำการปรึกษาคุณหมอที่เขารู้จักนะฮะ และคุณหมอคนนั้นก็แนะนำว่า Triple H เนี่ยต้องไปห้องฉุกเฉินโดยด่วนเท่านั้น เก็บกระเป๋าและแพ็คแล้วรีบไปเลย นะฮะอย่าปล่อยเอาไว้ถ้าปล่อยไว้เนี่ยแย่แน่ๆ นะครับแล้ว Triple H ก็รีบไปเลยไปเสร็จปั๊บไปถึงห้องฉุกเฉินปั๊บนะฮะ กลายเป็นว่าไอ้อัตราการบีบเต้นของหัวใจเนี่ยมันต่ำลงไปอีกครับ นะฮะคนปกตินี่ 55-60% Triple H เหลือ 30 พอไปถึงห้องฉุกเฉินเหลือ 22 นะและอยู่ในภาวะหัวใจล้มเหลว นะครับมีช่วงเวลาหนึ่งที่ Triple H เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ลงไปต่ำถึง 12 นะฮะเรียกว่าใกล้ความตายมากๆคือเขาจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ในตอนนั้น นะครับ ซึ่ง Triple H เนี่ยมีการพูดถึงและก็เชื่อมโยงว่าไอ้เรื่องราวปัญหาตรงเนี้ยปัญหาสุขภาพตรงเนี้ยของ Triple H เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือปัญหาทางพันธุกรรมครับ คือเขาเล่าให้ฟังว่าไม่ว่าจะเป็นคุณรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นทวดเนี่ยเป็นต่อๆกันมาทั้งหมดเลยคุณพ่อของเขานะครับผ่าตัดหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจ แล้วก็เสียชีวิตตอนอายุ 62 นะฮะคุณปู่เสียตอน 70 ก็เป็นโรคหัวใจ นะฮะคุณทวด ก็เสียวัยตอนอายุ 52 นะครับมันเป็นปัญหาทางพันธุกรรมที่มันสืบเนื่องสืบโยงต่อกันมา ซึ่งมันอาจจะเล่นงานตัว Triple H เมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะเรียกว่าใช้คำว่าละเลยกับการสังเกตการตรงนี้ นะแต่ถามว่า Triple H คือไม่เรียกว่าไม่ได้สังเกตเรื่องของพันธุกรรมตรงนี้ก็จริง แต่ถามว่า Triple H เนี่ยละเลยการดูแลสุขภาพหรือเปล่าคือดูหน้าตาดูสภาพร่างกายเขาก็ดูก็รู้นะว่า Triple H ก็ยังเข้ายิมยังออกกำลังกายปกติ นะครับแต่มากกว่านั้นก็คือว่า Triple H เองเนี่ยนะ ก็มีการตรวจเช็คอยู่ตลอดอยู่แล้ว ด้วยเรียกว่าด้วยพื้นฐานแล้วกัน นะครับด้วยพื้นฐานการตรวจในPC Performance Center ในการตรวจการออกกำลังอะไรของเขาเนี่ยนะเวลามาทำงาน ที่ยังอยู่ในแบรนด์ WWE ถูกไหมคือเขาก็เช็คหัวใจเขาตลอดว่าก็ยังทำงานปกติแบบนักกีฬาทั่วไปก่อนหน้าเนี่ยไม่เคยมีปัญหา แต่ไอ้ที่เขาเป็นเนี่ยมันมาแบบไม่มีใครรู้เลย คือโรคแบบนี้มันเรียกเขาบอกว่ามันมาแล้วก็ไป มันอาจจะมาแวบนึงแล้วพาคุณ ตายเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้ นะซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวัง ซึ่งพอหลังจากที่ Triple H เนี่ยกลับมาได้กลับมาเรียกว่าเป็นคนปกติได้เนี่ย นะครับ ก็ทำให้มองเรียกว่ามองโลกต่างจากเดิมเยอะคือคนที่มันเฉียดตายอ่ะ นะฮะมันมองโลกต่างจากเดิมแน่นอน นะครับเขามองโลกว่าทุกอย่างมันมีค่าชีวิตที่เขามีครอบครัวเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆรอบตัว ต่างจากเดิมเยอะนะมองต่างจากเดิมเยอะนะครับ ทีนี้ในรายการก็มีการถามอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ นะก็คือเรื่องของอนาคตของ Triple H คือส่วนนี้แหละครับที่ฝั่งของ Triple H ได้มีการเปิดใจว่า ไม่เชิงเปิดใจเพราะว่าเขาพูดมาโพล่งๆเลยว่าเลิกปล้ำแล้ว ถ้าให้พูดคุยถึง in ring competition เนี่ยหรือว่าการปล้ำมวยปล้ำบนเวทีเนี่ยเขาเลิกปล้ำเขาเลิกแล้ว นะฮะ ซึ่ง ถามว่าตอนนี้ Triple H เนี่ย หนักแค่ไหน แน่นอนที่เราพูดกันมาเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วว่าอาการของ Triple H มันหนักแค่ไหนณตอนนั้นณช่วงปลายปีที่แล้ว เรามีโอกาสจะได้เห็นข่าว Triple H เสียชีวิตนะ มันหนักขนาดนั้นเลยนะแต่เขารอดมาได้ ถูกไหม ซึ่งณตอนนี้นะปัจจุบันเนี้ย Triple H ไม่สามารถจะขึ้นปล้ำได้แล้วอย่างแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะว่า ในตัวเขาเนี่ยก็มีเครื่องกระตุ้นหัวใจ นะเพื่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อติดตามอาการนะครับหรือว่าคอยกระตุ้นเมื่อจังหวะการเต้นผิดปกติ นะครับและก็เสี่ยงมากถ้าหากว่าขึ้นปล้ำ Triple H บอกว่ามันคงไม่ดีนักหรอกถ้าไปตายบนเวทีอ่ะไปตายออกจอทีวีอะไรเงี้ยมันคงไม่ดีนักหรอก นะครับ ซึ่งพอเขาพิจารณาเรียกว่าในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยแน่นอนนะมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ สำหรับตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละเขารู้สึกโอเคที่จะเลิกปล้ำ แล้วจริงๆปีที่แล้วเนี่ยมีแผนคุยกับ Vince McMahon อยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของ WrestleMania อาจจะกลับมาปล้ำอาจจะทำอะไรสักอย่างใน WrestleMania ปีนี้ แต่บังเอิญว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทุกอย่างก็จบทันที จบเรียบร้อย นะครับณตอนนี้เนี่ยถ้าถามถึงอนาคตของ Triple H จากคำถามของในรายการนะฮะเขาก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยตอนนี้ที่โฟกัสก็คงเป็นการหาดาวรุ่งเข้าค่ายมากกว่าอย่างเช่นเกเบิลสตีฟสันถูกไหมที่เป็นนักมวยปล้ำสมัครเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ คือเขาแค่ว่าทำให้มั่นใจว่า WWE ในยุคต่อๆไปใน generation ถัดไปเนี่ยจะยังคงยืนหยัดอยู่ feel เนี้ยนี่คือสิ่งที่ Triple H ให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขานะแต่ช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าไม่คงจะไม่ได้ทำงานหนักเท่าเดิมแล้ว เพราะอย่างที่บอกว่าไอตอน 12 วันติดต่อกันอ่ะผมเชื่อเลยว่าโอ้โหหามรุ่งหามค่ำต่อกันเพราะที่เขาพูดมาว่าจะเป็นบินไปนู่นไปนี่เดี๋ยวมี try out เดี๋ยวมีคุมโชว์นะฮะมีอะไรล่ะช่วง Summer Slam ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีส่วนอะไรเงี้ย ซึ่ง WWE เป็นเรียกว่า เป็นสถานที่ที่ทำงานหนักอยู่แล้ว ทำงานหนักอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นก็ คงจะโดนเล่นงานจากการทำงานหนักก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี นะครับแต่ตอนเนี้ย สิ่งที่เรียกอย่างน้อยโอเคมากที่สุดก็คือว่าเขาเฉียดตายก็จริงแต่ว่าสุดท้ายเขากลับมาสามารถที่จะมีชีวิตอย่างคนปกติได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเรียกว่าน่าดีใจกับเขาด้วย นะครับส่วนเรื่องอื่นก็มีนะที่มีการสัมภาษณ์ตรงนี้แต่ว่าคลิปเนี่ยประมาณ15นาทีนะไปฟังได้ที่ช่องหลักของ ESPN นะฮะ ซึ่งก็ชื่อรายการว่า Stephen A World นะครับ นะทาง YouTube นะของ Stephen A. Smith นะครับก็ติดตามกันได้ นะฮะตามนั้นนะโอเคซึ่งแน่นอน เราทำคลิปนี้ขึ้นมาก็อาจจะพูดถึง Triple H เล็กๆน้อยๆนะ ในความทรงจำในความรู้สึกนะเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันได้นะแมตช์ที่ชอบของ Triple H โมเมนต์ไหนที่ชอบหรือว่าสิ่งที่จดจำเขาได้อะไรอย่างนี้ นะครับซึ่งแน่นอน Triple H เนี่ยมันมีช่วงเวลาที่เขาก็เป็นเรียกว่าเป็นขาใหญ่ก็มีถูกไหมที่คนอาจจะไม่ค่อยพอใจนักหรือว่าช่วงหลังที่เรียกได้ว่า เก็บบารมีตอนทำ NXT เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเด็กๆมากมาย นักมวยปล้ำภายใต้ WWE ที่อยู่ในช่วงยุคใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเรียกว่าให้ความเคารพกับ Triple H เยอะเพราะว่า Triple H เป็นคนให้โอกาสอะไรเงี้ย นะครับคือไปดูได้เลยทาง Twitter เนี่ยนักมวยปล้ำพอเห็นข่าว Triple H เลิกปล้ำอะไรเงี้ยเขาก็ออกมานู่นนี่นั่นมากมาย นะครับนั่นแหละก็แต่ว่า Triple H ที่ถูกจดจำแน่นอนอีกอันหนึ่งที่เกือบจะไม่ได้พูดแล้วก็คือเรื่องของ Spit the Water นะครับเปิดตัวพ่นน้ำของ Triple H นะแล้วหรือว่าท่า Pedigree ใช่ไหม อะไรอย่างนี้ที่คนจดจำคือถ้าเป็นคนเป็นแฟนมวยปล้ำที่ได้ดูมวยปล้ำมายาวนานเนี่ยนะเป็นสัก 10-20 ปีขึ้นไปเลยก็จะคุ้นเคยกับ Triple H อยู่แล้ว นะครับ ก็เพื่อนๆก็ มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ Triple H ในมวยปล้ำใน บทบาทอะไรหรือว่าชอบไม่ชอบตรงไหนอย่างไร พูดถึงเรียกว่าอาชีพของ Triple H เนี่ยได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะคลิปของเราทางช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้กับช่องของเรานะครับแล้วก็คิดเห็นอะไรตรงไหนอาจจะอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเหมือนกันนะคลิปนี้ผมโดโมและช่องเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ